สูบกันทำไม สูบกันจนเป็นนิสัย สูบเพื่อผ่อนคลาย อุปาณิสัยชอบสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ หมอว่าเป็นมะเร็ง คนสูบไม่เกรงเป็นมะเร็ง ก็แค่ตายคน
เป็นประเทศแรกที่มีการอนุญาตให้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ปัจจุบันนี้นะฮะมีการตายของ คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านี่นะครับด้วยระยะเวลานะครับนะฮะสั้นแค่ 4-5 เดือนจนกระทั่งปีกว่าเท่านั้นเองนี่นะครับซึ่งมันต่างกันสัดสิ้นเชิงกับบุหรี่ปกติสมัยก่อน
บุหรี่มันอันตรายมากเลยนะ
ที่บุหรี่ปกติสมัยก่อนบุหรี่มวนนะครับกว่าที่จะเกิดโรคร้ายแรงเนี่ยสูบบุหรี่กันเป็น10
ก็ยังสูบกันอยู่ได้
ปีแต่ปัจจุบันนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก่อให้เกิดนะฮะโรคอันตราย
ฮัลโหล เฮ้ยเมื่อกี้เจอโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าใน Facebook ด้วย ว่ายังเจ๋งอ่ะ เออเห็นว่ามีวิตามินช่วยเลิกบุหรี่ด้วยนะ อ๋อ อ่าว่าจะลองสั่งดูอยู่ โอเคโอเคโอเคไว้เจอกันโอเคครับ
สำหรับการแจ้งนะฮะช่องทางการแจ้งเบาะแสนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลนะฮะข้อมูลที่เป็นข้อมูลความรู้รวมทั้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แจ้งทางช่องทางแรกก็คือ
เออดีมากเลยเนี่ย มันต้องแบบนี้สิ
ช่องทาง
ต้องเอาจริงเอาจังอ่ะไม่งั้นเด็กๆจะต้องโดนหลอกนะ
สายด่วน 166สคบนะครับนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่รับอยู่ตลอดเวลาราชการนะครับ
จริงไหมลูก
สายด่วน166นะครับ
เอาละครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่แหละครับ รุ่นใหม่นะครับ เพิ่งมากำลังฮิตอยู่นะครับผมนี่ดูสิครับสีทองนะครับ ว้าวเซ็กซี่ด้วยนะนี่แล้วก็นี่โน่นนี่ อันนี้ด้วยนะครับกำลังฮิตเหมือนกันละมีหลายรสชาตินะครับเอาเหมือนกันมะม่วง องุ่นก็ได้นะครับคุณอยากได้แบบไหนติดต่อมาที่นี่แล้วครับ
เอ้ย ออเดอร์เยอะเปล่าวะ
เฮ้ย แค่บุหรี่จริงก็อันตรายจะตายแล้ว นี่บุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายกว่าเหรอ เฮ้ย พี่ มันผิดกฎหมายนี่หว่า
เรามีหน้าที่ทำทำไปเถอะ เราแค่ลูกน้องเขา
โอ้โห เร็วๆหน่อยสิ
นี่ผมก็กำลังเร่งอยู่นี่ครับ
เออ ดีละ ออเดอร์เยอะแบบนี้เราจะได้รวยรวยมากขึ้น
คนสูบสูบไปจนตาย คนขายขายไปจนรวย
คุณเคนตะคะมีของมาส่งค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมันคืออะไรลูก
บุหรี่ไฟฟ้าไงพ่อ
ลูกซื้อมาทำไมอ่ะ ลูกซื้อจากที่ไหน
ในเฟซเขาก็ขายกันเต็มเลย
เฮ้ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะแล้วมันผิดกฎหมายด้วย ลูกรู้เปล่าเนี่ยฮะ
เอ้า เขาก็ดูดกันทั่วไปเขาก็ขายตามตลาดนัดอยู่เนี่ย แล้วมันก็ช่วยเลิกบุหรี่ได้ด้วยเนี่ยนะ
สูบกันทำไม สูบกันจนเป็นนิสัย สูบเพื่อพ้นคลายอุปาณิสัย
เป็นไงบ้างคะวันนี้มีแจ้งเหตุเข้ามากี่รายแล้วคะขายบุหรี่ออนไลน์
วันนี้ยังเลยครับพี่บัว สงสัยผู้ขายอาจจะรู้แล้วครับว่ามันผิดกฎหมาย
ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รวมจับกับตำรวจเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันอยู่แล้วเนี่ยที่ผ่านมา
พวกนี้ก็แปลกนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าผิดกฎหมาย แต่ก็ยังทำอีก จริงๆอ่ะน่าจะไปขายอย่างอื่นที่มันถูกกฎหมายกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารขนมนมเนยอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า
บางคนหลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะว่ากฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เราถึงต้องเร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้รู้ ก็ยังดีที่มีชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่มาช่วยในเรื่องของการให้ความรู้ด้านกฎหมายต่างๆ ส่วนพวกเราก็ทำกันต่อไป
แต่บางคนนะรู้ทั้งรู้นะคะว่าผิดแต่ก็ยังทำก็ยังขายกันอยู่นะคะ เฮ้ยเหนื่อยใจ
เออสคบ
สวัสดีค่ะบัวบุษบายุคนวิสัยค่ะนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยว ขอจดนิดนึงค่ะ ได้ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวยังไงถ้าเราได้ ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรีบรายงานให้ทราบต้องขอบคุณมากนะคะที่โทรมาแจ้งขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะหัวหน้า คะเมื่อสักครู่นี้มีประชาชนโทรเข้ามาแจ้งค่ะว่าลูกชายของเขาเนี่ยไปสั่งซื้อบุหรี่ไฟฟ้าผ่านระบบมือถือมาค่ะแล้วก็ได้ชื่อเว็บไซต์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่หมดกันสักทีนะพวกเนี้ย เดี๋ยวคุณบัว รีบแจ้งรองดอนให้ค้นหาพิกัดผู้กระทำความผิดนะ จะได้จับพวกนี้เข้ามาลงโทษให้เข็ด
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับจะนั่ง สารวัตรโดไอ้คดีปล้นร้านทองเป็นไงบ้างโอ้โหตอนนี้ประชาชนติดตามเยอะเลยนายก็เร่งผมน่าดูเลย
ครับ ก็คืบหน้าไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ก็สอบพยานผู้เสียหาย คนตายแล้วก็มีญาติคนตายที่เขาเห็นเหตุการณ์มาให้การเป็นพยาน ก็ สักประมาณสัก3 วันครับ
ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาแบบถูกต้องนะ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับคุณบัวมีอะไรให้รับใช้ครับ
สวัสดีค่ะรองดอน ค่ะพอดีเมื่อสักครู่ได้รับแจ้งจากคุณพ่อท่านหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยสั่งซื้อบุหรี่ไฟฟ้าจากมือถืออะค่ะผ่านระบบออนไลน์ ค่ะจะรบกวนให้รองดอนช่วยเช็คพิกัดนิดนึงอะค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวบัวส่งเว็บไซต์ไปให้ทางไลน์นะคะ
ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับว่า อยู่ในเขตสน.ดอนเมืองตรงจุดไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะโทรกลับไปแจ้งนะครับ
ค่ะขอบคุณรองดอนมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สารวัตรโด
ครับ
ผมได้รับแจ้งจากทางสคบมาเนี่ย ไอ้เว็บเนี่ยมันเป็นเว็บที่ขายบุหรี่ออนไลน์นะครับ
ครับ
อยู่ในเขตท้องที่สน.ดอนเมืองของเราเนี่ยผมฝากดูหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับครับเดี๋ยวเช็คให้ครับสักครู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับ
ครับ
คนสูบสูบไปจนตายคนขายขายไปจน
ครับเจอแล้วครับอยู่ในพื้นที่เราครับอยู่แถวแถวเทิดราชันนะครับ
โอ้ก็ไม่ไกลนะเดี๋ยว
ครับ
ผมจะแจ้งทางสคบนะครับแล้วก็วางแผนร่วมจับกุมพร้อมกัน
ครับผมครับ
สวัสดีครับคุณบัว
สวัสดีค่ะรองดอน
เรื่องที่ทางสคบประสานมาให้ทางสน.ดอนเมืองนะครับตรวจสอบพิกัดของการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าขณะนี้ทางเราเนี่ยได้ตรวจพบพิกัดที่แน่นอนแล้วนะครับ
พบตำแหน่งแล้วเหรอคะรวดเร็วมากเลยค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวบัวจะรีบเรียนหัวหน้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะรีบแจ้งกำหนดวันเวลาประชุมให้รองดอนทราบนะคะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จากการที่คุณบัวเนี่ยประสานทางผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมได้ตรวจสอบพิกัดแล้วนะครับว่าที่ที่มีการไลฟ์สดจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ของสน.ดอนเมืองนะครับตอนนี้เราทราบพิกัดที่แน่นอนแล้วว่าอยู่ที่ถนนเทิดราชันนะครับเดี๋ยวทางเราจะรอทางสคบเนี่ยแจ้งเข้ามาว่าถ้าเขาไลฟ์สดอีกส่งสัญญาณมาทางผมนะครับผมจะนำกำลังเจ้าที่เนี่ยเข้าประสานร่วมกับทางสคบนะครับเพื่อร่วมจับกลุ่มตอนนี้ก็อยู่ที่ทางนี้แล้วว่าต้องมอนิเตอร์เองนะครับในเรื่องของการไลฟ์สดนะครับ นี่พวกเราผมได้ไปประชุมร่วมกับทางสคบแล้วนะเรื่องที่ทางสารวัตรโดหาพิกัดของผู้ที่จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์นะครับก็ทางสคบเนี่ยเขาจะนัดเข้าจับกลุ่มร่วมกันผมก็เลยมาแจ้งให้พวกเราเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้ก่อนถ้าเราได้สัญญาณการไลฟ์สดในการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจากทางสคบเนี่ย เราจะเข้าชาร์จจับกลุ่มพร้อมกันเลย
ครับ
นะมีใครติดขัดมีปัญหาอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะพร้อมนะเพราะฉะนั้นเรารอฟังสัญญาณจากทางสคบนะครับ
เอาละครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่แหละครับรุ่นใหม่นะครับ เพิ่งมากำลังฮิตอยู่นะครับผมนี่ดูสิครับสีทองนะครับ ว้าวเซ็กซี่ด้วยนะนี่แล้วก็นี่นู่นนี่ อันนี้ด้วยนะครับกำลังฮิตเหมือนกันละมีหลายรสชาตินะครับเอาเมนตันมะม่วง องุ่นก็ได้นะครับคุณอยากได้แบบไหนติดต่อมาที่นี่แล้วครับได้แล้วครับนี่แน่นี่แน่ดูดิคุณอยากได้แบบไหนมีหมดนะครับผม นี่วันนี้มีสต็อกมาเยอะมากเลยครับเพิ่งลงมานะเมื่อคืนนี้เองผมก็ได้มาไลฟ์วันนี้นะครับผม อยากได้แบบไหน ติดต่อ
ไปจนตายคนขายขายไปจนรวย คนสูบ
เอาหยุดขายได้แล้วไอ้พวกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสารวัตรโต้แสดงหมายสาร
เอานี่ผมได้หมายจับมาพร้อมหมายค้นมาตรวจค้นและจับกุมคุณในข้อหาจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่อนุญาตซึ่งเป็นสิ่งของต้องห้ามตามกฎหมาย
สวัสดีค่ะหัวหน้า ค่ะตอนนี้จับกุมทั้งหมดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ รับทราบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรองนอน
ครับสวัสดีครับคุณบัวครับ
ค่ะคือจะโทรมาแจ้งว่าเรานัดแถลงข่าววันพรุ่งนี้ค่ะ เวลา 10 โมงนะคะ
อ๋อครับครับทางหัวหน้านัดแถลงข่าวพรุ่งนี้นะครับ 10 นาฬิกาครับครับที่สคบเดี๋ยวผมไปพบครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับจากการที่สน.ดอนเมืองนะครับได้รับการประสานมาจากสคบให้ช่วยดูทางพิกัดของการไลฟ์สดจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าทางสน.ดอนเมืองก็ได้เข้าตรวจหาจุดที่มีการไลฟ์สดแล้วก็ได้แจ้งให้ทางสคบร่วมกันประสานจับกุมนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียด ว่าของกลางจะมีปริมาณเท่าไรและผู้ต้องหาจะได้รับโทษอย่างไรนั้นคงจะให้ทางสคบเป็นผู้แถลงต่อไปครับ
มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นก็ อย่าได้กระทำการเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับขอให้ไม่ดำเนินการขายอีกต่อไปนะครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะคะซึ่งขณะนี้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นสารสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ว่าก็มีการลักลอบเข้ามาค้าขายกันอยู่เนืองๆนะคะเป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายของพวกเราทุกคนมากๆเลยนะคะอาจจะคิดว่าเป็นบุหรี่ที่ไม่มีควันแต่ที่ไม่มีควันในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสารที่เป็นน้ำซึ่งมีนิโคตินนะบรรจุอยู่ในนั้นซึ่งรุนแรงกว่าบุหรี่ธรรมดาถึงหลายสิบเท่าเพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อเราสูดเข้าไปจะมีผลต่อเส้นเลือดนะเส้น ที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายนะทำให้ เส้นเลือด เสื่อมสภาพนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆได้ตั้ง ทุกอวัยวะเลยนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจึงเชิญชวนกันว่า ใครที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะขอให้เลิกละเลิก เลิกซะเถอะนะคะจะได้เป็นสุข คนที่มีร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บซึ่งจะมีอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า
เรียนครับว่าขณะนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยกำลังจะเจอกับนะฮะภัยคุกคามที่วัยรุ่นนะครับไม่ทราบกันแล้ววัยรุ่นตัวเขาเองนี่แหละครับจะเป็นเป้าหมายครับของกลุ่มบริษัทที่ทำกำไรนะฮะจากการที่จะส่งเสริมสินค้านี่นะครับที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอย่างมหันต์นะครับต่อวัยรุ่นไทยในขณะนี้ สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับผมเรียนครับว่า บริษัทบุหรี่ ได้มีการตั้งกองทุนนะครับ25 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับในการที่จะตั้งชื่อว่า Smoke Free World นี่นะครับชัดเจนนะครับทุกท่านเห็นในเว็บไซต์ได้เลยนะครับว่าเขาได้บริจาคเงินนะฮะจริงๆก็คือตั้งกองทุนเนี่ยเพื่อจะส่งเสริมนะครับว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นคุณนะฮะเพื่อที่จะทำให้คนสูบไม่อันตรายแต่ความเป็นจริงขณะนี้ผมเรียนครับว่า มีผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยด้วยอายุน้อยเนี่ยนะครับระยะเวลาสูบสั้น ไม่เหมือนบุหรี่มวนเลยครับบุหรี่มวนกว่าจะเกิดโรคร้ายแรงมะเร็ง 20-30 ปี แต่นี่นะครับภายในแค่ไม่กี่เดือนหรือเป็นปีนี่นะครับเสียชีวิตจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วครับผมขณะนี้ตัวเลขทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะนี้ถึง 50 กว่ารายแล้วครับแล้วมีคนที่เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล 2,000 กว่ารายแล้วครับประเทศไทยขณะนี้ผมเรียนครับว่าทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ตั้งนะครับศูนย์ในการที่จะติดตามปัญหาร้ายแรงจากบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นแล้วนะครับสจย.เองครับก็ทำงานกับทุกฝ่ายครับเพื่อให้สังคมรับรู้ถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถึงเวลานี้ครับผมต้องขอนะครับเรียนต่อนะครับประชาชนชาวไทยครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าครับถึงเวลาครับเราต้องลุกขึ้นมาครับที่จะบอกเลิกนะฮะการใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งความเป็นจริงบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นสินค้า ผิดกฎหมายในประเทศไทยครับ เขาหลายท่านไม่ทราบแต่เนื่องจากแอบซื้อกันในอินเทอร์เน็ตนะครับในออนไลน์ก็เลยทำให้เกิดการสูบกันอย่างแพร่หลายฝากครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าครับ สูบถึงตายในระยะเวลาอันสั้นครับ
สำหรับอันตรายที่ผู้บริโภคได้รับจากการสูบบารากูไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้า มีผลการทดสอบทางวิทยาศาสตร์จากสถาบันทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือได้ พบว่าควันบุหรี่ที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าหรือบารากูจะมีสารเคมี ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีสารโลหะหนักที่เป็นสารก่อมะเร็ง ได้แก่โครเมียม แคดเมียม สารหนู อันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือบารากูมีมากกว่าการสูบบุหรี่ธรรมดาถึง 50 เท่า นอกจากนี้ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือบารากูนั้นผู้เสพมักจะใช้อุปกรณ์การเสพร่วมกัน ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการแพร่กระจายโรคติดต่อหลายชนิด เช่น วัณโรค ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ คอตีบ ไอกรน ไวรัสตับอักเสบ และยังมีโอกาส ติดโรคร้ายแรงในช่องปากด้วย หากท่านพบเห็นการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าหรือบารากู ตัวยาน้ำยาเติมสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าหรือบารากู กรุณาแจ้งได้ที่สายด่วน 1166 ของสคบครับ
วันนี้เราสองคนมาถ่ายหนังสั้นนะครับ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ครับ
ครับผม
แล้วเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมอย่างที่บอกนะครับการ จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะครับคนเสพก็อันตรายต่อสุขภาพครับ
ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่านอกไลน์หรือว่าในไลน์ก็แล้วแต่ผิดกฎหมายหมดนะครับผม
ครับผมก็เชิญชวนนะครับก็อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับ
ครับ
เพื่อผ่อนคลายอุปนิสัยชอบสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ หมอว่าเป็นมะเร็ง คนสูบไม่เกรงเป็นมะเร็ง ก็แค่ตายคนสูบสูบไปจนตายคนขายขายไปจน